เจริญสุข สำหรับผู้มีสุข ก็ให้เจริญมากๆ ทำอย่างไรสุขเราจะเจริญให้มาก มีทุกข์น้อย นะ ทำอย่างไร ต้อง มีอารมณ์เดียว เอาจิตไว้ในอารมณ์เดียว ในปัจจุบัน ทำการทำงานอะไรอยู่ ก็ให้มี อารมณ์เดียวนั้น ในการงานนั้น หรือจะนั่ง อยู่ก็ให้มีอารมณ์เดียว จะนอนอยู่ก็ให้มีอารมณ์เดียว จะยืนอยู่ก็ให้มีอารมณ์เดียว เดินอยู่ก็ให้มีอารมณ์เดียว อารมณ์ อารมณ์เดียวเนี่ยหมายถึง เอาจิตไว้ในอารมณ์เดียว อารมณ์เดียวคือที่ไหน อะไรเป็นอารมณ์เดียว อะไรก็ได้ ขอให้เป็นอารมณ์เดียว โอ้พูดนี่งงนะ เราจะ ทำการทำงานอยู่ก็เอา จิตไว้ในการงานนั้น เรียกว่า อยู่ในอารมณ์เดียว ถ้า เรา เดินอยู่ จิตเราเพลินคิดไปอย่างอื่น ถือว่าอยู่อารมณ์ที่สอง มีทั้งเดิน มีทั้งอารมณ์คิด ไป นอกแนว นอกเรื่อง นอก กายเรา เราคิดออกไปอย่างอื่น อันนี้ ถ้าจะพูดอย่างเหมือน พระศาสดาบัญญัติเอาไว้พูดเอาไว้เนี่ย ภิกษุ มี จิตอยู่ในอารมณ์เดียวเนี่ย คือมีจิตตั้งมั่น อยู่ในการงาน หรือ อยู่ในการนั่ง นั่งสมาธิ ต้องทำอะไร ทำอย่างไร ถึงจะเกิดสมาธิให้ อย่างเงี้ย ก็ต้องทำจิตให้อยู่ในอารมณ์เดียว จะหลับตาหรือลืมตาก็ ไม่เป็นไร ขอให้จิตตัวเนี้ยอยู่ในอารมณ์เดียว ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว มัน อยู่ในอารมณ์ไหน เป็นกุศลที่สุดคือ ลมหายใจ ออกเข้า รู้ เฉพาะ อารมณ์เดียวนั้น จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวนั้นเรียกว่าสมาธิ ง่ายนิดเดียว ถ้าคนจะทำ มันไม่ง่ายสำหรับคนไม่ทำ อย่าบอกว่าทำไม่ได้ ไม่มีสิ่งใดที่คนทำไม่ได้ นะ จะโกรธจะเกลียดจะแค้นเคืองอะไร จะฆ่าจะแกล้งจะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้หมด นะ คิดอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยมันทำได้หมดเลย แค่เอาจิตไว้ในอารมณ์เดียวทำไมถึงจะทำไม่ได้ อย่าบอกว่าทำไม่ได้ มันสบายมันเป็นสุข ถ้า ผู้ใดมีจิตอยู่ในอารมณ์เดียว นะ มันเพลินในอารมณ์เดียวนั้น นี่แหละเราถึงว่าทำอย่างอื่นทำได้ ทำดีทำไม่ได้ อธรรมชั่วนี่ทำได้ทั้งวัน ทำชั่วเนี่ยทำได้ทั้งวัน แต่ทำดีเนี่ยน้อยมาก วันวันหนึ่ง แทบจะไม่ ได้ทำดีเลย บางคนจะคิดว่าเอ๊ะ พระรูปนี้พูดอย่างไร ทำไมบอกว่าเราทำดีไม่ได้ เราไม่เคยทำชั่วเลย เราอยู่ ที่ไหนเราก็ไม่ได้ทำชั่วสักที ไอ้ตัวการกระทำเนี่ยมันมีอยู่ สามอย่าง หนึ่งกายกระทำความชั่ว สอง วาจากระทำความชั่ว สาม ใจ กระทำความชั่ว ทำแบบไหน กายใช้กาย ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในกามนี่ทำความชั่วแล้ว ใช้วาจาพูด โกหกพูดหยาบพูดส่อเสียดเพ้อเจ้ออันนี้พูดชั่วแล้ว ทำชั่วแล้ว ทางวาจา ใจ คิดอาฆาตพยาบาทบิดเบียน อยู่ ตลอดไป อันนี้เรียกว่าใจ ทำความชั่วแล้ว ลองนึกดูตัวเองสิ มีไหมที่จะทำสมาธิมีไหมที่จะทำความดี มีไหมที่จะ เอาจิตไว้ในอารมณ์เดียว มีน้อยคนมาก จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่ แต่ละคนในโลกเนี่ย มันเหมือนไม่เหมือนกัน มันบางคนก็มีบ้างไม่มีบ้างบางคนก็มีมากบางคนก็มีน้อย บางคนก็ไม่มีเลย บางคนเต็มที่เลยทำชั่วทางกายวาจาใจ เต็มที่เลย เต็มที่อย่างไร กายกระทำก็ไม่ดี คือกายกระทำทำไมมันทำไม่ดีมันเกิดจากจิตมันคิด จิตวิญญาณคิดไม่ดี ว่ามันสั่งวาจาให้วาจาเนี่ย พูดไม่ดี วาจาพูดไม่ดีมันสั่งให้กายทำเนี่ยไม่ดี อันนี้คือคือ เหตุมันเกิด เหตุเกิดจาก มัน คิดขึ้นมา ต่อมากายพูดต่อไปวาจา ปากพูดต่อมา กายทำ มันมัน มันเรียบเรียงกันขึ้นมาเรียบเรียงกันขึ้นมาแบบนี้ สำหรับมนุษย์ทั้งหลายไม่ใช่กายวาจาใจอันนี้ไปตั้งต้น พูดกับ พูดกับ เหตุมันเกิดเกิดจากจิตจากใจ จิตวิญญาณสั่งให้ทำสั่งให้พูด ไม่ใช่ว่ากายไปสั่งให้วิญญาณ พูด ไม่ใช่กายไปสั่งให้วิญญาณคิด วิญญาณมันคิด อะไรเป็นเหตุให้วิญญาณคิด ผัสสะ ผัสสะคือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ผัสสะมา ให้วิญญาณเพลินไปตาม สิ่งสิ่งนั้นนะ สิ่งที่มัน พอใจนะ มองเห็นก็ดีได้ยินเสียงก็ดีดมกลิ่นก็ดีลิ้มรสก็ดี กายสัมผัสก็ดี พวกนี้ ทำให้ วิญญาณมัน เพลินไปเลยเกาะติด ไปเลย เป็นกระบวนการไปเลย ในตัวบุคคลแต่ละคน ตรงนี้แหละเราไม่เข้าใจตรงนี้ ก็เลยมารวมๆกันเป็นสามข้อคือกายวาจาใจหรือ ถ้าเราจะพูด มันมันจะขัดกับ มนุษย์หน่อยหนึ่งมนุษย์ที่พูดเขาชอบจะพูด กายวาจาใจ แล้วอันที่จริงแล้วก็ต้อง ใจก่อน วาจาแล้วก็กายทำ อันนี้การกระทำการพูดนี่ต้องว่ากายวาจาใจการกระทำเนี่ยใจมันสั่งนะ วิญญาณมันเป็นตัวสั่ง แม้ปากไม่พูดกายมันก็ต้องทำ ถ้าวิญญาณสั่งมาแล้ว อืม สองตัวเนี่ยในกายกับวาจาเนี่ย ตัวเป็นคนผู้สั่งเนี่ยคือวิญญาณ มันจะพูดไม่พูดก็ตามแต่ มันไม่พูดแต่กายมัน มันทำไปแล้ว อืมคือมันคิดจะทำมันก็เลยทำไปเลย คิดจะทำสิ่งนั้น แต่มันไม่ทำเพราะอะไรอะไรเป็นเหตุให้มันไม่ทำ เพราะ มันเปลี่ยนใจ มันเปลี่ยนใจใจมันเปลี่ยนไม่ทำสั่งไม่ให้กายไปทำ เนี่ย ต้องเข้าใจนะ ต้องดูต้องคิดต้องตึก ต้องดูการกระทำของเราดีๆว่าใครเป็นคนสั่งใครเป็นคนสั่งหยุดสั่งทำ อยู่ในกายเรานะ ขันธ์ทั้งห้าเนี่ย ขันธ์ใดขันธ์ไหนเป็นตัวสั่ง ขันธ์ตัวที่ห้า เป็นตัวสั่ง รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ตัววิญญาณขันธ์มาสั่ง ทั้งหมดเลยมาอาศัยอยู่ตรงนี้มาสั่งตัวสี่ตัวนี้ให้ทำงานอยู่เพราะสี่ตัวนี้ อาศัย รูป มีรูปเป็นอารมณ์วิญญาณนั้นก็ เจริญงอกงามอยู่ได้ อาศัยเวทนามีเวทเวทนานั้นเป็นอารมณ์ วิญญาณนั้นก็เจริญงอกงามอยู่ได้ อาศัยสัญญามีสัญญาเป็นอารมณ์ วิญญาณนั้นก็ เจริญงอกงามอยู่ได้ อาศัย สังขาร มีสังขารเป็นอารมณ์ วิญญาณนั้นก็เจริญงอกงามอยู่ได้ วิญญาณต้องอยู่ในขันธ์ในขันธ์ทั้งสี่นี้หมดเลย ไม่ หลุดออกไปจากขันธ์ทั้งสี่นี้ได้เลย ถ้าหลุดออกไปก็ ก็ พอ คิดว่าวางรูปได้ นะวางนามได้นะ วิญญาณเนี่ยจะวางนามสี่ขันธ์เนี่ย วางนามสี่สาม สามขันธ์ เวทนาสัญญาสังขาร นามที่สี่คือวิญญาณเป็นนามนะไม่ใช่รูป อันตัวนี้รูปนะตัวเราเนี่ยตัวธาตุสี่เนี่ยมันรวมตัวกันมาเป็นธาตุสี่เนี่ย เป็นรูป แล้วก็วิญญาณตัวเนี้ยมันอาศัย สี่ธาตุเนี่ย วิญญาณธาตุเนี่ย รูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุ ธาตุสี่ ธาตุห้าธาตุเนี่ยตัวธาตุวิญญาณนำมาอาศัยสี่ธาตุนี้มี รูปมีเวทนาสัญญาสังขาร มีตัวนี้ ตรงนี้แหละ เราไม่รู้ คนทั้งหลายไม่สนใจ ก็เลยไม่รู้หนทางไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกไม่รู้ว่า บาปเกิดจากอะไร บุญเกิดจากอะไร บาปกรรมนั่นแหละบุญกุศลนี่แหละ สองอย่างเนี่ย ทำให้ อยู่ได้ นะ อยู่เพราะบาปกรรมส่งผลอยู่เพราะบุญส่งผล เราอยู่ในระบบนี้ อยู่ในกรรมใช้กรรม กรรมไหนอ่ะ กายเนี่ยคือกรรมเก่าเนี่ยอยู่เพราะกรรมตัวเนี้ย ถ้ามันไม่แตกทำลายแล้วไปไหนไม่ได้หรอก ก็อาศัยมันอยู่เนี่ย วิญญาณนะ จะฆ่ามันก็ฆ่าไม่ได้ มันไม่คิดจะฆ่าตัวเองน้อยมากที่คนคิดจะฆ่าตัวเอง คำว่าคิดจะฆ่าตัวเองเนี่ยมันคนละส่วนนะ ส่วนวิญญาณเนี่ยมัน มันไม่พอใจจะอยู่ในโลกนี้ไม่มีคนอื่นมาฆ่าให้ มันก็ฆ่ามันเอง นะ มันเลยฆ่ามันเอง บาปไหมบาป ฆ่าตัวเองบาปไหมบาปใครเป็นตัวบาปวิญญาณ บาปมันไปเกาะติดวิญญาณอยู่แล้วทีเนี้ย มันฆ่าคนอื่นใครเป็นคนบาปวิญญาณ มันฆ่าสัตว์ใครเป็นคนบาปวิญญาณ นะ ตัวสั่งเขา ตัวใหญ่สุดเป็นประธาน ตัววิญญาณตัวเนี้ย ตัวเจตนา ฆ่าหรือทำชั่วทำดี ตัววิญญาณ ตัวนี้แหละ เป็นประธานใหญ่เป็นประธานสังขาร <coughs> ดูดีๆดูตัวดูตัวเองดีๆ ไม่ต้องไปดูคนอื่น ไม่เข้าใจฟังธรรมไปมากๆเดี๋ยวเข้าใจ ฟังให้มากสุตตะ ฟังธรรมใครฟังธรรมพระพุทธเจ้า มีหรือพระพุทธเจ้าทุกวันนี้มี พระพุทธเจ้ายังไม่หมด ยังไม่สิ้น พระพุทธเจ้ายังเหลืออยู่ ยังมีอยู่ ตราบใดที่คนเข้าไปศึกษาเล่าเรียนเนี่ยจะรู้จะเห็น คำสอน ของพระพุทธเจ้า แล้วมันจะมีอยู่ในตัวเราทั้งหมด พระพุทธเจ้าเอาจากตัวเราไปพูดทั้งหมดหรือ พระพุทธเจ้าพูดในตัวของท่าน ทั้งหมดเลย พูด ในตัวของท่านทั้งหมดแล้วท่านมีอะไรบ้าง เรามีอะไรบ้างทีนี้ เรามีกาย ธาตุ สี่ขันธ์ห้าไหมมี ธาตุดินน้ำไฟลม วิญญาณ ตัวนี้ เราก็มีพระพุทธเจ้าก็มี มีเหมือนกันหมดเลยคนในโลก พระพุทธเจ้าก็เลยรู้ว่าอ๋อคนในโลกนี้มันก็เหมือนกันหมดเลย เท่ากันหมดเลย มันมีเหมือนกันมีเท่ากัน เนี่ย ท่านถึงบอกว่า ผู้ใดฉลาดในวาระจิตของตนเองแล้วจักฉลาดในวาระจิตของสัตว์ทั้งโลก โอ้เราฟังครั้งแรกเราก็โอ้โหขนาดนั้นเลยเลย พอเรามารู้ศัพท์จริงๆแล้ว มัน ไม่ได้ยาก นะ ง่ายๆเอง คนทั้งโลกนี่เหมือนกันหมดเลยแค่นี้ เออมีจิตมีใจมีความคิดมีโกรธมีเกลียดมีเครียดมีแค้นมีโอ้มีเหมือนกันหมดเลยทั้งโลกเลย พอใจไม่พอใจรักชอบชิงชังโอ้สารพัดเป็นมี มีอารมณ์ เกิดอารมณ์ขึ้น พระพุทธเจ้าถึงบอกให้ดับอารมณ์ให้ได้ไง ดับทุกอารมณ์มาอยู่ในอารมณ์เดียวเนี่ย เลือกอยู่อารมณ์ไหนอะ อารมณ์ว่างๆอะดูดูลมหายใจ เนี่ยอารมณ์เนี้ย เป็นบุญมหาศาลเลยใครอยู่ได้ อ่า อยู่เฉยๆก็ เฉยๆนี่อุเบกขาก็ยังไม่ใช่อุเบกขาก็ดับได้ ลมหายใจก็ดับได้แต่ลมหายใจเป็นของว่าง เป็นของว่างมีมี มี ใครเห็นตัวลมบ้าง เออ มีอยู่ใน ในในธรรมชาติเราเห็นลมไหมเห็นเห็นตรงไหนเห็นมันพัดต้นไม้ เออ ว่า ไหวไหวนิดนิดหน่อยหน่อย ถ้าลมมันมากอะ อะไรก็กั้นมันไม่อยู่ นะ เป็นพายุเขาเรียกว่าเป็นพายุ นี้แหละคือ ธรรมชาติ ธรรมชาติที่เราอยู่อยู่กับธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติคืออย่างนี้ ที่เรานั่งอย่างนี้ก็ธรรมชาติเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เราอาศัยอยู่ดินน้ำไฟลมเนี่ย นี่ก็ธรรมชาติ เรา อาศัยธรรมชาติอยู่ นะ โอ้พูดแปลกเนาะ คนที่ไม่เข้าใจไม่รู้จักนี่จะบอกว่าพูดแปลกแปลก พูดฟังไม่รู้เรื่องพูดฟังไม่เข้าใจ อยากเข้าใจเข้าเข้าไปดูเจ้าของเองเด้ไปดูตัวเองว่าเป็นอย่างไร ตื่นขึ้นมาแต่ละวันมันคิดอะไรบ้าง มันทำอะไรบ้างมันทำงานอะไรบ้างอะไรเป็นตัวสั่งมันทำ อะไรเป็นตัวสั่งมันคิด ธรรมะชั้นลึกลึกลึกที่ไหนลึกอยู่ในนี้ในใจนี่ ลึกอยู่ในใจ ไม่ได้ลึกอยู่นอกใจไปไหนหรอก ลึกอยู่ในนี้แหละ ถ้าอยากรู้อยากเห็นก็เข้าไปศึกษาธรรมวินัยสิ หรือ หรือ พุทธวจนะ อยากเข้าใจตัวเอง ศึกษา ให้เข้าใจตัวเองแล้วก็สอนให้ตัวเอง ไปทางไหนก็ได้ ในห้าคติ คติห้าเนี่ยห้าอย่างห้าทางห้าหนทางเนี่ยสอนให้มันไปสิ ทางไหนดีอ่ะไล่ดูสิ ไล่ดูจากสัตว์นรกจากสัตว์เดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาเนี่ยห้าธาตุเนี่ยห้าทางเนี่ยอยากจะไปเป็นอะไรสอนมันไป อืม ถ้าใครเข้าถึง ธรรมอันแท้จริงแล้วเนี่ย พระศาสดาบอกว่า ภิกษุใดประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ประพฤติปฏิบัติชอบยิ่ง ตามธรรมตามวินัยของเราตถาคตบัญญัติ บุคคลนั้นสามารถพูดได้เลยเราอนุญาต ให้พูด ว่า เรา เป็น สมณะ สักยะบุตริยะ ของ สมณะโคดมหรือของพระพุทธเจ้า อันนี้พระพุทธเจ้าอนุญาตเลยบอกว่า ให้เป็น ภิกษุ เป็นภิกษุ แล้วก็ เป็นภิกษุใน สักยะ สักยะคือสกุลพระพุทธเจ้านะ บุตริยะคือบุตรของพระพุทธเจ้า นะเนี่ย พระพุทธเจ้าอนุญาตให้พูดได้เลยถ้าใคร อยากจะพูด อยากจะเป็นบุตรเป็นโอรสของพระพุทธเจ้า เป็น นามสกุลมีนามสกุลเหมือนพระพุทธเจ้าคือสักยะ สมณะสักยะบุตริยะ เป็นบุตรเป็นโอรส ของเราตถาคตที่เกิดจากปากเออเป็นบุตรเป็นโอรส เป็นเป็นบุตรเป็นโอรส ที่เกิดจากปากของเราตถาคต คือ จากปากได้ยังไง คือพระศาสดาบัญญัติเอาไว้ ให้ประพฤติปฏิบัติตามใครประพฤติปฏิบัติตามธรรมตามวินัยของเราตถาคตบัญญัติไว้เนี่ยถือว่าเป็นลูก เป็นลูกธรรม ไม่ต้องเป็นลูกในสายเลือด คำว่าลูกศิษย์บ้านเราเรียกไม่ใช่ลูกในสายเลือด ลูกศิษย์ เป็นลูกแต่ลูกศิษย์ เป็นศิษย์ พระพุทธเจ้าใครอย่างลงมั่นจริงเนี่ยประพฤติปฏิบัติตามจริงเนี่ยท่านบอกเลยให้บอกว่า เราอนุญาตให้ ภิกษุนั้นพูดได้เลยว่าเป็นสมณะสักยะบุตริยะ อืม ขออนุโมทนากับทุกคนวันนี้ ก็มีเพียงแค่นี้เนาะ